ประทินเข้าไปมากกว่าเดิมนะคะ งานสปางาน luxury นะคะ ก็ต้องมีใน สวัสดีค่ะ มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาที่ Star ยู เค Star ที วี นะคะ ฝากใครที่มาใหม่ๆ หรือว่าเป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ Star ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ Star หาข้อมูล แล้วก็มาแบ่งปันกับทุกๆคนนั่นเองนะคะสำหรับหนุ่มๆคนไหน หรือว่าสาวๆคนไหนที่อยากจะคบกับสาวฝรั่ง หรือว่าสาวประเทศอื่นๆทั่วโลกเลยนะคะ สตาร์ก็จะเอา detail เล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้ทุกคนได้แบบว่ารับรู้กันว่าถ้าคุณจีบสาวประเทศนี้ จีบหนุ่มประเทศนี้ คุณควรจะทำตัวยังไง แล้วก็ ศึกษาเขาไว้ก่อนนะคะ เวลาเจอกันหรือว่าเวลาคุยกันนัดเดทกัน หรือว่าถ้าเรารู้นิสัยกันบ้างก่อนหน้าอะไรเงี้ยศึกษาไว้มันก็จะดีแล้วก็ มีความเป็นต่อในการที่แบบรู้เขารู้เราอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่อง สาวคนจีนนะคะ เป็น นิสัยของคนจีนจริงๆใกล้ตัวมากๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้เหมารวมว่าทุกคนเป็นนะคะ ใกล้ตัวมากๆ แต่ส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะเป็นคล้ายๆแนวนี้นะคะ เรามียังไม่เชิงเป็นคู่สะใภ้แต่ว่าเรามีน้องชายของสามีซึ่งมีแฟนเป็นคนจีนเนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเขามีนิสัยยังไงเอาแบบ basic basic ง่ายๆแต่ว่าไม่ได้เหมารวมว่าทุกคนจะเป็นนะคะ ชอบใช้ของแพงแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้นะคะเออนินทาว่าที่คู่สะใภ้อะไรก็ว่าไปนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเคเข้าเรื่องเลยละกันนะคะ เป็นคนก็ก็เป็นผู้หญิงเอเชียที่ค่อนข้างเหมือน high class อะไรเงี้ยครอบครัวก็เออมีเงินเยอะหน่อยแล้วก็อ่าเป็นคนที่ เป็นผู้ชาย ก็ต้องมาเอาใจคนแบบเป็นผู้หญิงจีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขามีผิวพรรณที่สวยมากๆนะคะ คนจีนแบบผิวเนียนขาวสวยมากนะคะ ก็ถามว่าฝรั่งชอบคนจีนไหมก็ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นคน คนไทยก็มีสิทธิ์ที่จะคบคนจีนได้นะคะ เป็นผู้หญิงจีนถามว่าเขาจะกลัวการที่มีผิวคล้ำมากนะคะ เวลาไปไหนบางครั้งนะคะ ก็ต้องแบบเดินกลางร่มอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือนิสัยคนจีนนะคะ คนไทยบางคนก็เป็นนะคะ ไม่อยากให้โดยเฉพาะในสาวเอเชียแล้วนะคะ ก็ไม่อยากให้ตัวเองผิวคล้ำอะเนาะ ก็ถ้าที่ไหนแดดแรงก็จะต้องแบบมีการกางร่มอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งฝรั่งเขาก็จะไม่ค่อยเก็ตนะคะ เรื่องอย่างนี้ เออถ้าคุณคิดจะคบกับผู้หญิงจีนนะคะ คุณก็อาจจะต้องแบบถ่ายรูปเก่งๆอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็น <laughs> จีนไทยนะคะ ส่วนมากก็จะชอบแบบถ่ายรูป ชอบแบบว่าเป็นนางแบบ <laughs> ชอบให้ชอบแบบไปยืนแอคท่า แล้วคุณก็จะต้องแบบต้องถ่ายรูปเก่งๆนะคะ ถ่ายรูปออกมาให้สวยๆ อันนี้อาจจะชนะใจสาวจีนได้นะคะ เพราะว่า เขาแบบเซลฟี่ได้ตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วก็อยากอยากจีบสาวคนจีนนะคะ อาจจะต้องเป็นผู้ชายที่แบบแมนๆแล้วก็แสดงความเป็นเจน t l e แมนออกมาถือกระเป๋าให้เปิดประตูรถให้อะไรอย่างนี้นะคะ และทุกอย่างนะคะ ถ้าถ้าแบบถ้าไปไหนก็แบบแนว luxury อะไรแบบนี้ อ่ามีอะไรอีก เราอยากจะมาเม้ามอยอาหารนะคะ อาหารก็คือสิ่งสำคัญนะคะของคนจีน แล้วก็ บางครั้งอันเนี้ยที่เห็นประจำก็คือสาวจีนจะชอบแบบเช็คเช็คโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเช็คว่าเราแบบนอกใจหรือเปล่าเช็คว่าเราแบบว่าคุยกับใครอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆนิสัยแบบนี้ผู้หญิงหลายๆคนก็เป็นนะคะแต่บางคนก็คือแบบแมนๆไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เราเจอมาก็ก็จะเป็นนะคะแล้วก็แบบแนวอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีนะคะอันนี้ก็ มันแล้วแต่แต่ละคนไปว่าคุณจะพบเจอคนแบบไหนนะคะที่สำคัญนะคะเขาก็แบบ ชอบ ประทินผิว ชอบประทินผิวชอบทำให้ตัวเองดูดีอะไรอย่างนี้แล้วก็ ชอบใช้ของแบรนด์ชอบใช้ของแบรนด์แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เอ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  ชอบถ่ายรูปด้วยแล้วก็เช็คโทรศัพท์อยู่บ่อยๆ โอเคเมาผู้หญิงจีนเสร็จแล้วนะคะเผื่อว่ามีใครที่สนใจนะคะอยากที่จะมาหา คนจีนเป็นแฟนนะคะได้แฟนแล้วก็ได้ลูกครึ่งไทยจีนน่ารักดีออกนะคะอันนี้ก็จะมาบอกว่านิสัยคร่าวๆนิสัยแบบโดยรวมนะคะไม่ได้แบบเหมารวมแต่นิสัยโดยโดยรวมส่วนใหญ่ก็จะลักษณะประมาณนี้ความเป็นเอเชียก็จะไม่ต่างจากคนไทยมากนะคะซึ่งซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็จะต้องแบบอยู่ในร่มไม่ชอบแดดนะคะทำอะไรทำยังไงก็ได้เสียเท่าไหร่ก็ได้เพื่อที่จะให้ตัวเองแบบดูว่า ดูขาวอะไรอย่างเงี้ยแต่คนจีนเขาก็ขาวอยู่แล้วเพียงแต่เขาก็ไม่อยากให้ผิวเขาเสียเขาก็แบบเออประทินเข้าไปมากกว่าเดิมนะคะงานสปางาน luxury นะคะก็ต้องมีในสาว Chinese woman เนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะขึ้น อ่า playlist ไว้ให้กับนิสัยของสาวต่างๆนะคะแล้วใครที่ใหม่อยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมที่จะกดติดตามนะคะและเดี๋ยวสไตล์จะใส่ลิงก์การ dating ออนไลน์ของสาวประเทศจีนไว้ให้นะคะมาลุ้นกันว่าสไตล์จะใส่ลิงก์ของอ่าแอปหรือว่า เป็นเว็บนะคะเป็นเว็บไซต์นะคะ dating ผ่านเว็บไซต์หรือว่า dating ผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะมีสองอย่างมาลุ้นกันตอนท้ายคลิปนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะจะลง คลิปนะคะออกอากาศตอนหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งเวลาประเทศไทยนั่นเองนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ